สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกคอนโซเลซัปเปาโลพ่ายคาชิมะแอนต์เลอร์0-3 จูบิโลอิวาตะชนะโชนันเบเมเล่3-2 คาวาซากิฟรอนตาเล่เสมอคาชิวะเรโซ1-1 และนิงาตะพ่ายอาวิปาฟุกุโอกะ1-2 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับคาชิมะแอนเลอร์อยู่อันดับ2ครับ16นัด32แต้มคาชิวะเรโซอันดับ10 15นัด22แต้มอาวิปาฟุกุโอกะอันดับ11 16นัด22แต้มจูบิโลอิวาตะ10อันดับ12 16นัด18แต้มคาวาซากิฟรอนตาเล่อันดับ15 16นัด17แต้มนิงาตะอันดับ16ครับ16นัด16แต้ม โชนันเบเมเล่อันดับ18ครับ16นัด14แต้มและคอนโซเลซัปเปาโลอันดับ19 16นัด11แต้ม ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับ FC กิฟฟูชนะอาซูคาโลนามาสุนะครับ1-0 โซนี่เซนไดชนะโทนันมิบาชินะครับ3-1 และสกามิฮาร่านะครับชนะยามานาชิ กาคุนะครับ3-0 ผลฟุตบอลไทยลีก 2 รอบเพย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนัดที่2นะครับ ระยองครับเสมอทางด้านนครศรียูไนเต็ด0-0 รวมผล2นัดนะครับทางด้านของระยองนั้นชนะด้วยกฎประตูทีมเยือนนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล FA คัพรอบชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-2 ทำให้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองนะครับและได้สิทธิ์ไปเตะฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยนะครับโดยทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้1ประตูครับจากทางด้านของเยเรมี่โดกูนาทีที่ 87 ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้2ประตูครับจากทางด้านของอเลมันโด กานาโชนาทีที่ 30 และคอบบี้ไมนูนาทีที่ 39 จบเกมคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนโอซาซูน่าเสมอเบเยเรอัล1-1 เรอัลโซซิดัดพ่ายแอตเลติโกมาดริด0-2 ราโยเวกาโนพ่ายแอตเลติกบิลเบา0-1 อามาเรียชนะคาดิส6-1 เรอัลมาดริดเสมอกับทางด้านเรอัลเบติส0-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับเรอัลมาดริดอยู่อันดับ1 38 นัด 95 แต้ม แอตเลติโกมาดริดอันดับที่ 4 38 นัด 76 แต้ม แอตเลติกบิลเบาอันดับ 5 38 นัด 68 แต้ม เรอัลโซซิดัดอันดับที่ 6 38 นัด 60 แต้ม เรอัลเบติสอันดับ 7 38 นัด 57 แต้ม บียาร์เรอัลอันดับที่ 8 38 นัดมี 53 แต้ม โอซาซูน่าอันดับที่ 10 38 นัด 45 แต้ม ราโยเบกาโนอันดับ 16 ครับ 38 นัด 38 แต้ม อัลเมเรียอันดับ 19 38 นัด 21 แต้ม และกรานาดานะครับอันดับที่ 20 38 นัด 21 แต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ยูเวนตุสชนะมอนซ่า 2-0 และเอซีมิลานเสมอซาแลนิตาน่า 3-3 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เอซีมิลานอยู่อันดับ 2 นะครับ 38 นัด 75 แต้ม ยูเวนตุสอันดับ 3 38 นัด 71 แต้ม มอนซ่าอันดับ 12 38 นัด 45 แต้ม และซาแลนิตาน่าอันดับที่ 20 38 นัด 17 แต้ม ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 อันไอชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 5-1 รวมผล 2 นัดนะครับ อันไอนั้นชนะด้วยประตูรวม 6-3 ทำให้ทางด้านของอันไอนั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองในฤดูกาลนี้นะครับ โดยทางด้านของอันไอนั้นได้ 5 ประตูครับ จากด้านของโซฟินยาลาฮิมีนะครับ นาทีที่ 8 และ 67 อเลฮันโดโลเมโลนะครับ นาทีที่ 33 จากจุดโทษ และทางด้านของโกโดโฟโดลาบานะครับ นาทีที่ 91 กับ 95 ส่วนทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ 1 ประตูครับ จากทางด้านของยานเมทธิอุส นาทีที่ 40 จบเกมคู่นี้นะครับ อันไอชนะ 5-1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์รอบเพย์ออฟนัดที่ 2 เอ็มเอ็นนะครับพ่าย NAC เบด้า 0-3 รวมผล 2 นัดครับ NAC เบด้าชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 โดยทางด้าน NAC เบด้านั้นได้ 3 ประตูครับจากด้านของซีเกตเฮาโซฮาวเกนนาทีที่ 12 ยันฟาเดนเบิร์กนาทีที่ 14 และลอยคอยเปอร์นะครับนาทีที่ 56 จบเกมคู่นี้นะครับ เอ็มเอ็นพ่ายกับด้าน NAC เบด้า 0-3 ผลฟุตบอลเดเอฟเบโบคาลรอบชิงชนะเลิศ ไกเซอร์สลาวเทิร์นพ่ายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 0-1 ทำให้ทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองนะครับ โดยทางด้านของไบเออร์นั้นได้ 1 ประตูครับจากการอิชาก้านาทีที่ 17 จบเกมคู่นี้นะครับไกเซอร์สลาวเทิร์นพ่ายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกุยเดอฟองหรือเฟรนช์คัพของฝรั่งเศสรอบชิงชนะเลิศ โอลิมปิกลียงพ่ายกับด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไป 1-2 โดยทางด้านลียงนั้นได้ 1 ประตูครับจากด้านของเจคโอไบอันนาทีที่ 15 ส่วนทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ 2 ประตูครับจากทางด้านอุสมานเดเบเล่นาทีที่ 22 และฟาเบียนลูอิสเปย่านาทีที่ 34 จบเกมคู่นี้นะครับลียงพ่ายกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมง1-2 ทำให้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีรอบเพย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เคโมนิเซ่ชนะคาตาซาโล4-1 รวมผล 2 นัดนะครับ ทางด้านเคโมนิเซ่นั้นชนะไปด้วยสกอร์6-3 โดยทางด้านเคโมนิเซ่นั้นได้ 4 ประตูครับจากทางด้านฟรังโกวาเกสนาทีที่ 12 คริสเตียนบูนายูโตนาทีที่ 19 มิซิโมโคด้านาทีที่ 37 และเลอานันโดเซอร์นิโกล่านาทีที่ 69 ส่วนทางด้านคาตาซาโลได้ 1 ประตูจากทางด้านของมาเทียสอันโตนินีลุยนาทีที่ 80 จบเกมคู่นี้นะครับเคโมเนเซ่ชนะ ทางด้านคาตาซาโล4-1 มาดูผลฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีฟอติคารากุมรุชนะซัมซุนสเปอร์3-1 ชีวาสเปอร์ชนะเคเซริสเปอร์2-1 ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดนมอนบี้พ่ายกับด้านยอร์กาเด้น1-3 ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ SJK เสมออิสเวส1-1 มาปิดท้ายก็ด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กอวิดอปเล่เสมอลิงบี้0-0 เลนดอสชนะเวลเล่1-0 และวีบอกชนะ OB โอเดนเซ่2-1 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ